แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตข่าวดีจากเพจ Facebook หมอตีสาธิตปิตุเตชะนะคะ ได้อัปเดตพร้อมจ่ายค่าเสี่ยงภัยโควิด-19 ให้กับอสม. 3,000 บาทต่อคน นักรบด่านหน้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ข่าวดีวันนี้โอนรอบแรก 2,500 บาทในเดือนมีนาคมนะคะ และอีก 500 บาทในเดือนเมษายนรวมเป็น 3,000 บาท เพราะเราเชื่อว่างานป้องกันโรคใช้งบประมาณประหยัดกว่างานรักษาและลดการสูญเสียได้ โดยสิ่งที่ผมได้ทำไปแล้วนั้น โดยได้เริ่มมาตั้งแต่ต้นปี 2563 คือ 1 กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ 2 อสม.ใช้ห้องพิเศษฟรีในโรงพยาบาล สุดท้ายนี้ผมอยากให้อสม.คงอุดมการณ์จิตอาสา ส่วนเรื่องขวัญกำลังใจเป็นหน้าที่ของผมและรัฐบาลครับ นี่คือการอัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook หมอตีสาธิตปิตุเตชะนะคะ ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับคลิปก่อนหน้าที่แอดได้อัปเดตไปนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นคลิปที่แล้วนะคะ จากเพจอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.โดยดร.สาธิตยกอสม.เป็นกำลังหนุนระบบสุขภาพปฐมภูมิของประเทศ โดยเป็นความตอนท้ายจากข่าวเพื่อสื่อมวลชนสำนักสารนิเทศกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ความตอนท้ายนะคะ รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข ตระหนักถึงผลงานของอสม.ทุกคนที่มีบทบาทสำคัญในการทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับบุคลากรสาธารณสุข โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 จึงดูแลเรื่องขวัญกำลังใจเช่นเดียวกัน โดยกลางเดือนมีนาคมนี้อสม.จะได้รับตกเบิกเบี้ยเสี่ยงภัยสนับสนุนการทำงานป้องกันควบคุมโรคในช่วงสถานการณ์โควิด-19 คนละ 2,500 บาท และในเดือนเมษายนอีกคนละ 500 บาท ดร.สาธิตกล่าวนะคะ แสดงความยินดีกับพี่น้องอสม.ทุกๆคนทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันนะคะ